ในสมรภูมิรบที่ความตายเนี่ยเป็นเหมือนเพื่อนสนิท ท่ามกลางเสียงปืนเสียงระเบิด และก็โคลนตมของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งกลับมีเรื่องราวเรื่องหนึ่งครับ ที่มันท้าทายกฎเกณฑ์ทุกอย่างของสงคราม เป็นเรื่องจริงนะครับ แต่กลับดูเหมือนปาฏิหาริย์ที่ไม่มีใครเคยคาดคิดมาก่อนเลย และนี่คือหลักฐานชิ้นแรกครับ เป็นข้อความจากปลายปากกาของทหารนายหนึ่ง ที่บันทึกเหตุการณ์ที่มันเอ่อแทบไม่น่าเชื่อไว้ ซึ่งเกิดขึ้นในดินแดนที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของ ต้องบอกว่าจดหมายฉบับนี้ไม่ใช่แค่จดหมายธรรมดานะครับ แต่มันคือประตูที่จะพาเราไปไขปริศนาครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์สงครามเลยก็ว่าได้ เอาละครับ แต่ก่อนที่เราจะไปถึงปาฏิหาริย์ที่ว่าเนี่ย เราต้องย้อนกลับไปทำความเข้าใจถึงขุมนรกบนดิน ที่ทหารเหล่านี้ต้องเผชิญกันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันซะก่อน คือในช่วงปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ เนี่ย ความหวังมันแทบจะเลือนหายไปหมดแล้วละครับ จากที่เคยเชื่อกันนะครับว่าสงครามเนี่ยเดี๋ยวก็จบก่อนคริสต์มาส มันกลายเป็นฝันร้ายที่ไม่มีวันจบสิ้น สิ่งที่เรียกว่าสงครามสนามเพลาะได้เริ่มขึ้นแล้วครับ มันคือสมรภูมิที่เต็มไปด้วยหลุมโคลน สัตว์รบกวน แล้วก็ความตายที่รอคอยอยู่แทบจะทุกย่างก้าวเลย แล้วรู้ไหมครับว่าแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นเนี่ยตัวเลขผู้เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บเนี่ยพุ่งสูงถึง แปดแสน นายครับ แปดแสน ลองนึกภาพตามสิครับว่ามันมากมายขนาดไหน นั่นคือจำนวนประชากรของเมืองใหญ่ ๆ เมืองหนึ่งเลยนะ ที่หายไปในพริบตาเดียว ลองหลับตาแล้วนึกภาพตามผมนะครับ ว่าเรากำลังยืนอยู่ในหลุมโคลนที่มันทั้งเย็นทั้งเฉอะแฉะ เท้าเปื่อยยุ่ยจากน้ำที่ขังตลอดเวลา ได้ยินเสียงหนูวิ่งกันให้วุ่นอยู่รอบตัว แล้วก็มีกลิ่นของความตายที่มันคละคลุ้งอยู่ในอากาศตลอดเวลา นี่แหละครับ คือชีวิตจริงของพวกเขา แต่ว่านะครับในค่ำคืนที่มืดมิดที่สุด แสงสว่างเพียงแค่ริบหรี่ก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้เสมอ และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของปาฏิหาริย์ที่ไม่มีใครเคยคาดฝัน ในคืนวันคริสต์มาสอีฟนั่นเองครับ ทหารอังกฤษที่อยู่ในสนามเพลาะฝั่งตรงข้ามก็ต้องประหลาดใจ เมื่อจู่ๆก็เห็นแสงไฟเล็กๆ ปรากฏขึ้นตามแนวรบของเยอรมัน มันคือแสงเทียนจากต้นคริสต์มาสต้นจิ๋วที่ทหารเยอรมันเอามาประดับไว้ นี่คือสัญญาณแรกแห่งสันติภาพ แล้วจากนั้นเสียงเพลง Silent Night ในภาษาเยอรมันก็ดังขึ้นมา บทเพลงแห่งสันติภาพที่ทุกคนทั่วโลกรู้จักดี มันคือภาษาที่ทุกคนเข้าใจได้โดยไม่ต้องแปล เป็นเสียงสะท้อนของความคิดถึงบ้าน และมันคือจุดเริ่มต้นของการทลายกำแพงแห่งความเกลียดชังลงครับ และนั่นเป็นแค่จุดเริ่มต้นครับ จากเสียงเพลงที่แผ่วเบา มันกำลังจะนำไปสู่การกระทำที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นมาก เตรียมพบกับปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นจริง ๆ กลางสนามรบได้เลยครับ ในวินาทีนั้น การตัดสินใจเพียงครั้งเดียว อาจจะหมายถึงชีวิตหรือความตาย แต่พวกเขาก็เลือกที่จะก้าวออกมา ปีนออกจากสนามเพาะที่ปลอดภัย ทิ้งอาวุธไว้ข้างหลัง แล้วก็เดินเข้าหาศัตรู ด้วยความไว้วางใจล้วนๆ ภาพที่เกิดขึ้นตามมามันน่าทึ่งมากครับ คือมีการจับมือกันระหว่างศัตรู มีการแลกของขวัญเล็กๆ น้อยๆ อย่างเช่น บุหรี่ช็อกโกแลต หรือแม้กระทั่งรูปถ่ายของครอบครัว และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือการที่พวกเขาได้ร่วมกันฝังร่างของเพื่อนทหารที่เสียชีวิตอย่างสมเกียรติ และภาพที่กลายมาเป็นสัญลักษณ์ของเหตุการณ์นี้เลยก็คือ การแข่งขันฟุตบอลครับ ระหว่างทหารอังกฤษกับทหารเยอรมัน กลางดินแดนที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของ มันไม่ใช่แค่เกมกีฬานะครับ แต่มันคือการแสดงออกถึงความเป็นมนุษย์ ที่อยู่เหนือความขัดแย้งทุกอย่าง และนี่คือตัวเลขที่น่าทึ่งมาก คาดกันว่ามีทหารกว่า หนึ่งแสนนายครับที่เข้าร่วมในการพักรบครั้งนี้ นี่ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแค่ในจุดเดียวนะครับ แต่มันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมๆ กันในหลายพื้นที่ตลอดแนวรบด้านตะวันตกเลย เอาละทีนี้เราเห็นแล้วว่าอะไรเกิดขึ้น แต่คำถามที่มันยังคงเป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้ก็คือทำไมอ่ะทำไมทหารเหล่านี้ถึงกล้าทำในสิ่งที่มันขัดต่อคำสั่ง และก็สัญชาตญาณของสงครามขนาดนี้ล่ะครับ มันเป็นเพียงแค่ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นในวันคริสต์มาสจริง ๆ หรือ หรือว่ามันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นซ่อนอยู่เบื้องหลังกันแน่คำตอบอาจจะอยู่ที่ความทุกข์ทรมานที่พวกเขามีร่วมกันครับ คือเมื่อได้เห็นศัตรูตัวสั่นจากความหนาวเหมือนกับตัวเอง เมื่อได้ยินเสียงท้องร้องของเขาเหมือนกับของตัวเอง มันก็เลยเริ่มมองเห็นความเป็นมนุษย์ในตัวของอีกฝ่ายขึ้นมา นักจิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่าความปลอดภัยทางใจครับ อธิบายง่าย ๆ ก็คือ เมื่อเราเริ่มเปิดใจคุยกับใครสักคน แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ มันก็เหมือนเรากำลังสร้างสะพานแห่งความไว้วางใจขึ้นมา และนั่นแหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นในสนามรบแห่งนี้ และเมื่อพวกเขาร่วมกันร้องเพลง ร่วมกันเตะฟุตบอล พวกเขาก็กำลังสร้างคำว่าเราขึ้นมาใหม่ ซึ่งเราในที่นี้ไม่ได้หมายถึงทหารอังกฤษหรือทหารเยอรมันอีกต่อไป แต่หมายถึงเราที่เป็นมนุษย์เหมือนเหมือนกัน ที่ติดอยู่ในสงครามที่เลวร้ายเหมือนกัน แต่เรื่องราวยังไม่จบลงแค่นั้นครับ เราจะมาดูกันต่อว่าปาฏิหาริย์ในวันนั้นเนี่ยได้ทิ้งมรดกอะไรไว้ให้กับคนรุ่นหลังบ้าง และทำไมเรื่องราวนี้ถึงยังคงถูกเล่าขานต่อๆกันมาจนถึงทุกวันนี้ แต่ก็น่าเสียดายนะครับ สันติภาพที่เปราะบางนี้กลับถูกทำลายลงอย่างรวดเร็ว โดยผู้มีอำนาจที่มองว่าความเป็นมนุษย์นี่แหละ คือศัตรูตัวฉกาจของสงคราม ถึงแม้ว่ากองทัพจะพยายามปิดข่าว พยายามจะปิดฟ้าด้วยฝ่ามือนะครับ แต่เรื่องราวแห่งความหวังนี้ก็ยังคงเล็ดลอดออกมาสู่โลกภายนอกจนได้ และมันก็กลายเป็นตำนานที่ผู้คนต่างก็พากันเล่าขานสืบต่อกันมา จากความพยายามที่จะลบเลือนให้หายไป เรื่องราวนี้กลับกลายเป็นอมตะในบทเพลงและหนังสือ และสุดท้ายก็คือการจัดงานรำลึกถึงในฐานะสัญลักษณ์แห่งสันติภาพ นี่คือการเดินทางของเรื่องราวที่ไม่เคยตายไปจากความทรงจำครับ และนี่อาจจะเป็นบทเรียนที่สำคัญที่สุดจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ ว่าไม่ว่าความมืดมิดของสงครามมันจะเลวร้ายแค่ไหน แสงสว่างแห่งความเป็นมนุษย์ ก็ยังคงสามารถส่องประกายออกมาได้เสมอ คำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับ ก็คือ ถ้าหากความเป็นมนุษย์มันสามารถเกิดขึ้นได้ แม้ในสนามรบที่โหดร้ายที่สุด แล้วมันจะสามารถเกิดขึ้นได้ในโลกของเราทุกวันนี้หรือไม่ บางทีคำตอบอาจจะอยู่ในใจของพวกเราทุกคนนี่แหละครับ